โอเคครับ ก็ EP นี้เนาะเราจะมารับชม รูปหล่อเสาห้ากัน รูปหล่อของ EP part เนี้ยจะเป็น part ของรูปหล่อเสาห้าเนื้อเงิน ส่วน part ของรูปหล่อเสาห้าเนื้อทองเหลืองเนี่ยที่มีทั้งทองเหลืองขัดเงา แล้วก็ทองเหลืองรมดำเนี่ยผมได้จัดทำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถย้อนกลับไปรับชมรับฟังกันได้เนาะ มาเราพูดถึง part ของเนื้อเงินกัน ต้องขออนุญาตเท้าความกลับไปในปีพ.ศ. 2536 ก่อน ในปีพ.ศ. 2536 เนี่ยท่านเจ้าคุณฉลองเนี่ยท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลให้หลวงพ่อเมี้ยนรุ่นหนึ่งคือวัตถุมงคลรุ่นเสาห้าพญาวันเนาะ ที่ทางวัดวัดสุทัศน์จัดสร้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวัดสุทัศน์จัดสร้างเนาะ ได้เข้าพิธีที่วัดนั่นแหละเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าในการจัดสร้างพระเนี่ยในการจัดสร้างพระเนี่ยจะมีต้นทุนที่สูงเนาะเราวัดทางวัดต้องลงทุนเอง เนาะ หนึ่งเลยต้นทุนในการจัดสร้างสูง อีกอันนึงคือต้นทุนในการปลุกเสกทำพิธีปลุกเสก ในพิธีเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งพิธีมีบายสีมีเครื่องเส้น มีเชิญเกจิ ต่างๆนานามาร่วมปลุกเสกเนาะก็มีราคาที่สูง แต่ว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยได้ใช้โอกาสนี้เนาะ ได้ทำรูปหล่อ รุ่นเสาห้าเนี่ยของทางวัดโพเองด้วยหนึ่งรุ่นเข้าไปปลุกเสกในพิธีนี้ด้วย เพราะให้ผมคาดการณ์น่ะเพราะท่านมองว่าในเมื่อที่วัดสุทัศน์จัดสร้างเนี่ยท่านกลัวจะไม่หลงเหลือ มาให้ญาติโยมที่วัดโพเนี่ยมีไว้ใช้พุทธคุณกันท่านก็เลยต้องจัดสร้างพอปลุกเสกเสร็จท่านก็เอามาวางไว้ที่ตู้จำหน่ายจ่ายแจกลูกศิษย์ลูกหาเนาะที่เข้ามา เพื่อชาวบ้านจะได้มีเอาไว้ใช้กันด้วยเราจะเห็นว่าสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ จะอยู่ที่พื้นที่ซะส่วนใหญ่เนาะ อยู่ที่ทางกรุงเทพเนี่ยน้อย มาเราก็ต้องแจ้งว่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของอันนี้ต่อการจัดสร้างก็จัดสร้าง เป็นการจัดสร้างตามดำริของหลวงปู่เนาะหลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้ช่างจวงก็เหมือนเป็นโรงหล่อพระที่เสนาเนี่ยเป็นผู้แกะพิมพ์เป็นผู้หล่อพระให้สำหรับรุ่นนี้นะ หล่อมาทั้งหมด2เนื้อก็จะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองเหลืองทองเหลืองก็จะแบ่งเป็น2 part อีกจะเป็นทองเหลืองขัดเงาแล้วก็ทองเหลืองรมดำ ในการจัดสร้างเนี่ยไม่ได้มีการลงบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเอาไว้ว่า จัดสร้างจำนวนเท่าไหร่เนาะแต่จากประสบการณ์แล้วก็การผ่านตาแล้วก็การคาดการณ์ของผมแล้วกันผมคาดการณ์ว่าสำหรับเนื้อเงินเนี่ยจัดสร้างทั้งหมดประมาณ300องค์ ส่วนเนื้อทองเหลืองขัดเงาแล้วก็ทองเหลืองรมดำเนี่ยจัดสร้างอย่างละ 1,000 องค์อันนี้คือคร่าวๆจำนวนคร่าวๆโดยประมาณเนาะ มาเราพูดถึงพอช่างตวงแกะเสร็จเนี่ยก็ได้เอามาให้หลวงปู่เนาะ หลวงปู่ท่านได้เมตตาลงเหล็กจานอักขระตัวอุ1ตัว จานเองด้วย ผมจึงบอกว่ารูปหล่อรุ่นนี้ ผมจะแนะนำหลายๆคนว่าถ้ามาหาพระห้อยเนี่ยผมจะแนะนำรูปหล่อรุ่นนี้ก่อนเลย เป็นรูปหล่อที่หลวงพ่อท่านเมตตาลงเหล็กจานเองเนาะแล้วก็วัดโพจัดสร้างโดยดำริของหลวงปู่นี่แหละ เนาะ สำหรับรูปหล่อรุ่นนี้ผมจะเรียกอีกรุ่นหนึ่งว่ารูปหล่อหน้าหนุ่มเนาะถ้าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรูปหล่อหน้าแก่ก็เป็นหน้าเสือนั่นแหละ แต่พอเป็นรูปหล่อรุ่นนี้จะใช้เป็นลักษณะใบหน้าเป็นหน้าหนุ่มแทน โอเคการจัดสร้างจบไปเราก็จะมาพูดในส่วนของ การอธิษฐานจิตปลุกเสกเนาะ การอธิษฐานจิตปลุกเสกเนี่ยได้ปลุกเสกวันที่27มีนาคมเนาะพ.ศ. 2536 ซึ่งตรงกับขึ้น5ค่ำเดือน5ปีละกา ปลุกเสกนะพระอุโบสถรุทัศน์เนาะ โอเคก็ เราจะบอกว่าสำหรับรุ่นเนี้ย ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าเป็นรูปหล่อที่น่าใช้เนาะ ในราคาของเนื้อเงินเนี่ยจะมีราคาที่สูงในระดับหนึ่งเลยนะเนื่องจากมีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยแล้วก็การ หมุนเวียนเปลี่ยนมือเนี่ยน้อยมากๆแทบจะปีละองค์เลยก็ว่าได้สำหรับรูปหล่อรุ่นนี้ เราจะเห็น เป็นส่วนน้อยว่าใครจะมีนะเห็นน้อยมากที่เราเห็นกันที่ว่ามีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือเนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงาไม่ก็ทองเหลืองรมดำเนาะ มา เราพูดถึง วิธีการจัดสร้างเสร็จแล้วแล้วก็วัตถุประสงค์การจัดสร้างเสร็จแล้วแล้วก็พิธีการปลุกเสกเสร็จแล้วเนาะเราจะมา เดี๋ยวผมขออนุญาตเท้าความไปก่อนในปี 2536 ที่บอกว่าเป็นรูป รุ่นวัตถุมงคลรุ่นเสาห้าที่ทางวัดสุทัศน์จัดสร้างเนี่ย จะมีเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ละกัน จะมีนี่ พ่อครูนั่งยอง1รุ่นแล้วก็มี ปกตัวหนอนแต่ปกตัวหนอนผมไม่ได้มีแบบไปให้ แล้วก็จะมี เหรียญหล่องบน้ำอ้อยเนาะ และก็จะมี นี่เหรียญเมตตา และก็จะมี เหรียญเศรษฐี ประมาณนี้ เนาะ ก็ได้เข้าพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยกันพร้อมกันเลยแต่ว่าจัดสร้างคน จัดสร้างเนี่ยเป็นคนละคนกันคือหลวงพ่อท่านสร้างเอง1รุ่นแล้วก็ท่านเจ้าคุณทองจัดสร้างอีก1ชุดนี่ประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวเราเริ่มรับชมเนื้อเงินกันดีกว่า โอเคขออนุญาตหยิบผักครับ สำหรับเนื้อเงินเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นการหล่อเนาะหล่อทั่วไปของโรงหล่อไม่ได้หล่อโบราณเนาะ จะเป็นเงินเก่าแล้วกันผมเรียกว่าเงินเก่า เราจะสังเกตได้ว่าบริเวณตามซอกจีวรตามซอกหลืบ ซอกนิ้วเห็นไหมจะมีความเหลืองๆหน่อยๆอมเหลืองๆบางองค์ก็จะอมดำๆต่างวาระกันออกไปขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาของเจ้าของพระเนาะนี่ ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อเมี้ยนเนาะ นี่เราจะเห็นร่องรอยเหลืองๆเนี่ยบริเวณตามซอกตามหลืบซอกจีวรซอกแขน ซอกเนี่ยซอกแขนอะไรพวกนี้เราจะเห็นว่ามีร่องรอยของเงินเก่าอยู่ด้วย เนาะ ถ้าเราพลิกด้านหลังมา นี่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีความเก่าของเงินในระดับหนึ่งพระอายุน่าจะ30กว่าปี ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโพจอจุดอยุธยาก็จังหวัดอยุธยานั่นแหละเนาะ ที่ผมบอกว่ามีการลงเหล็กจานเนี่ยจะเป็นการลงเหล็กจานอักขระตัวอุ ทุกองค์แล้วก็ทุกเนื้อลงเหล็กทั้งเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองเหลืองขัดเงาทองเหลืองรมดำทุกองค์เลยเนาะ สำหรับองค์นี้ตอนเช่ามาผมก็มองว่าไม่มีจานแหละผมก็ซื้อมา แต่ว่าพอผมมาส่องดูดีๆผมให้พี่ๆหลายคนดูเขาก็บอกว่าเฮ้ยดูดีๆมันมีจานผมก็เลยมาส่องอีกทีนึงก็เลยเห็นจานตัวนี้เพราะปกติทุกองค์เนี่ยจะมีจานบริเวณด้านบนเนี่ยแหละผมเลยมองว่าอ้าวองค์เนี้ยมันคงจะมีร่องรอยเขาเลยไม่ได้ลงเหล็กไว้ก็คือจะมีการลงเหล็กบริเวณนี้แทน ขออนุญาตซูมเข้าไปไม่ต้องซูมหรอกเดี๋ยวยกขึ้นพักขึ้นมาเลยนี่ เราจะเห็นว่าเนี่ยมีหัวตัวอุเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยหัวตัวอุเนี่ยหนึ่งตัวแล้วก็ลากลงมา แล้วก็ยกหางขึ้นแล้วก็วางหางลงเนี่ยตัวอุหนึ่งตัวนี่เนาะ เนี่ยมีร่องรอยความเก่าของเงินอยู่ระดับหนึ่ง สำหรับแล้วถ้าเรารุ่นรูปหล่อรุ่นนี้ถ้าเราพลิกใต้ฐานมาเนี่ยขออนุญาตขัดเช็ดก่อนมันมีคราบไข่ปลาวาฬด้วยแต่ไม่เป็นไรไม่น่าเกลียดคราบไข่ปลาวาฬ โอเคเราจะมองเห็นเป็นก้นเงินเนาะก้นเงินจะไม่มีการอุดนะไม่มีการเจาะแล้วก็อุดเงินอุดทองหรืออุดชั้นมากจะไม่มีการทำอย่างนั้นเนาะ นี่แล้วก็จะมีสำหรับทุกองค์เนี่ยจะมีการต่อโค้ดตัวมะใบโพ1ตัว สำหรับรูปหล่อรุ่นนี้เราไม่สามารถเอาโค้ดมาแยกเนื้อได้นะเพราะว่าเนื้อทองเหลืองก็ต่อโค้ดตัวมะใบโพ1ตัวเหมือนกัน เนาะส่วนเรื่องการชุบเนี่ยเอาทองเหลืองไปชุบเงินเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายท้ายคลิปไว้ให้เนาะ ผมยังไม่เคยเห็นหรอกแต่ผมอธิบายไว้ให้ นี่ ด้านล่างก็จะประมาณนี้เนาะมีการเก็บงานเรียบร้อยเนาะนี่ มีความเก่าของเงินอยู่ระดับหนึ่งเนี่ยซอกโค้ดจะต้องดำนะสำหรับโค้ดเดิมๆเนี่ย ซอกโค้ดเนี่ยจะดำแน่นอน มาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนองค์นี่ เป็นรูปหล่อหน้าหนุ่มเนี่ย ขนาดก็จะประมาณนี้เล็กกระทัดรัดอยู่ไม่ใหญ่มากมีน้ำหนักที่เบาพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เบาหวิวขนาดนั้นเนาะ อันนี้ มาเราหยิบอีกองค์นึงดีกว่าซึบ องค์นี้เป็นองค์ที่เลี่ยมเงินแล้วองค์นี้ไม่ต้องตกใจนะเจ้าของเก่าเขาเอาจีวรเนี่ยไปใส่ด้วยจีวรหลวงปู่เลี่ยมใส่ด้วย ขออนุญาต ชึบ มาเราจะดูว่าเงินเก่าเนี่ยถ้าเราก่อนจะเช่าหาด้านนอกนะเราจะดูว่าเงินเก่าก็จะมีร่องรอยเนี่ยความเหลืองอมเหลืองๆดำๆเนี่ยตามซอกตามเหลือบเราจะเห็นว่าองค์นี้จะมีความเก่าชัดเจนนี่เนาะ นี่ตัวองค์นี้เก่าทั้งองค์เลย เหลืองทั้งองค์เนี่ยองค์นี้จะมีร่องรอยเงินเก่าเนี่ยจะขึ้นเป็นสีลุ้งสีเหลืองสีดำว่างตามวาระของแต่ละองค์เนาะขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาของเจ้าของเก่าด้วย ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อเมี้ยนเนาะนี่ นี่ความเก่าก็จะประมาณนี้เลยนี่องค์นี้เจ้าของเก่าห้อยมาเนี่ยเห็นไหมจะมีร่องรอยการถลอกของอะคริลิกด้วยแต่ไม่โดนองค์พระ นี่คือพลิกด้านหลังมา เนี่ยร่องรอยบริเวณศีรษะท่านเนี่ยจะ มีความเก่าของเงินอยู่เนาะผมพยายามให้ดูตำหนิทุกคนจะได้ไม่ต้องโดนไปโดนองค์ชุบกันนี่ บนด้านหลังบริเวณสังฆติเนี่ยมีจานหนึ่งตัวคือตัวอุเนี่ยนี่คือหัวอุลากลงมาแล้วก็ลากยกขึ้นแล้วก็ลากลงเนาะนี่อุหนึ่งตัวเหนือประคตเอวขึ้นมาอยู่บริเวณนี้แหละเนาะ แต่องค์เมื่อกี้จะอยู่บริเวณนี้เลย ตรงนี้เลยผมตอนเช่ามาผมยังเช่าแบบไม่มีจานมาด้วย ก็ว่ามันแปลกดีก็เลยเช่ามาแต่ว่าพอให้พี่หลายคนดูเขาก็ ชี้ให้ดูเขาก็ให้ผมแหกตาดู <laughs> เนาะขออภัยด้วยได้พูดคำหยาบมันเป็นสีสัน นี่ ข้างหลังเขียนว่าวัดโพ จอจุดอยุธยานี่ สำหรับองค์นี้เราจะไม่เห็น การตอกโค้ดตัวมะใบโพเนาะ เพราะว่าเขาเลี่ยมเงินปิดแล้วก็มีจีวรปิดอีกทีนึงอีกแล้วมองไม่เห็นแต่ไม่ต้องห่วงทุกองค์เนี่ยจะต้องมีการต่อโค้ดตัวมะใบโพหนึ่งตัว มา ซึบ นี่ด้านหน้าประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเนื้อเงินเนาะมาเดี๋ยวผมจะสอนทริคการดูพระชุบด้วย ซึบซึบซึบ นี่ ขออนุญาตจัดเรียงพระก่อนนะเพื่อความสวยงาม ฟึบ ฟึบ นี่ สำหรับงานชุบเนี่ยเอางานเก๊ก่อนดีกว่า งานเก๊ตัวผมเองผมไม่เคยเจอเนาะเจอแค่งานค้างโรงงานของเนื้อทองเหลืองขัดเงา เจอแค่นั้นแหละแต่เนื้อเงินยังไม่เคยเจอเก๊หรือว่างานค้างโรงงานเหมือนกันเพราะเนื้อเงินผมมองว่า สร้างมาอาจจะเกินมานิดนึงแต่ไม่เยอะหลักหน่วย ไม่เยอะมากแต่ทองเหลืองนะผมว่าเกินมาเยอะเพราะว่า เขาจัดสร้างทั้งหมด 2,000 องค์ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องเทเผื่อประมาณ 2,100 องค์ไม่ก็ต้อง 2,200 องค์ต้องมีการทำเผื่อแน่นอนเนาะ มา เราจะมาดูงานชุบกัน ส่วนตัวผมเองยังไม่เคยเจอชุบเงินหรือเอาไปชุบนิกเกิลนะยังไม่เคยเจอ เจอแต่เอาไปชุบทองคำ ชุบทองคำเนี่ยผมเจอ ถามเจ้าของเก่าเขาบอกว่าค่าชุบประมาณ500นะค่าชุบทองคำประมาณ500 บาท ทองคำเนี่ยมันจะดูง่ายเพราะว่าทั้งองค์จะเป็นสีทองอร่ามเป็นทองคำทั้งองค์ แต่ถ้าเป็นงานชุบเงิน หรือชุบอัปปาก้าหรือชุบนิกเกิลเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะฉีดวัคซีนให้ทุกคน การชุบของแต่ละองค์เนี่ย จะต้องนำพระไปลงแปรงก่อนแปรงทองเหลืองนะไม่ได้แปรงสีฟันด้วยเป็นแปรงทองเหลืองแปรงเหล็กแปรงลวดเนี่ยเอาไปลงก่อนเพื่อเป็นการทำความสะอาดผิว ให้โลหะที่เราชุบเนี่ยไปเกาะติดกับองค์พระแน่นเนาะ โอเค แล้วก็ส่วนชุบมาถ้าเราทำความสะอาดผิวไม่ดีผิวจะมีร่องรอยอ่ะเป็นขรุขระนะเป็นรอยขรุขระเหมือนรอยพระหล่อนะเป็นรอยขรุขระอย่างนั้นเลย มันจะดูง่าย และก็จะเป็นการชุบเนี่ยชุบเงินหรือชุบนิกเกิลเนี่ยในซอกในหลืบจะไม่มีสีออกกับเงินอย่างนี้จะเป็นขาวทั้งองค์ขาวทั่วเลยตามซอกตามหลืบขาวทั้งหมดจะดูง่ายองค์พระจะแบบเป็นเงาสะท้อนขึ้นมาเลยเนาะ นี่ ประมาณนี้สำหรับงานชุบเนาะ ส่วนงานเก๊ปลอดภัยหายห่วงไม่เคยเจอ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย นี่ หยิบอีกองค์หนึ่งมาดูแล้วกัน โอเคขออนุญาตหยิบอีกรอบหนึ่งแล้วกันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ นี่ เราจะมีเนี่ยดูร่องรอยเนี่ยเราดูก่อนเราจะไปเช่าพระจากข้างนอกหรือไปเช่าคนอื่นเราดูร่องรอยก็ได้เพราะว่ารูปหล่อรุ่นนี้มันแยกโค้ดแยกเนื้อไม่ได้ดูได้แค่ผิวพระอย่างเดียว ผิวพระถามว่าเรียบตึงไหมเขาไม่ได้มีการขัดเงาขึ้นเนาะเขาไม่ได้ขัดเงาจะมีร่องรอยของความเก่าของเงินเนี่ยจะมีตามซอกตามหลืบเนี่ยตามซอกจีวรเนี่ยจะมีเหลืองๆอยู่ เนี่ยตามซอกในเหลือง เนี่ยเหลืองเห็นเลยเหลืองเหลืองแล้วก็เหลืองเนี่ยจะมีความเหลืองความดำอยู่ระดับหนึ่ง เนี่ยศีรษะท่านจะมีออกดำๆหน่อยๆ เนาะ ก็ได้รับวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ งานชุบ งานเก๊ปลอดภัยหายห่วงเพราะไม่เคยเจอถึงจะเก๊มาก็ไม่มีโค้ด เนาะเพราะโค้ดถ้าเราตอกไปเนี่ยมันจะต้องถึงจะเป็นโค้ดแท้ก็ตามแต่โค้ดจะใหม่ทันทีโค้ดจะเงาแวบขึ้นมาเลยผมเชื่อว่าพี่ๆดูออกเนาะ ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันโค้ดเนี่ยหลุมโค้ดเนี่ยดำ ถ้าตอกมาแล้วเงาสะท้อนแสงแดดขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือโค้ดใหม่เราตีความได้คร่าวๆเลยว่าองค์นี้ต้องมีการ พิจารณาเป็นพิเศษเนาะ อันนี้ เรียบร้อยก็เดี๋ยวผมขอย้ำอีกรอบนึงนะว่ารูปหล่อรุ่นนี้สำหรับเนื้อเงินเนาะก็มีราคาเล่นหาที่สูง ระดับหนึ่งเลยผมใช้คำว่าระดับหนึ่งเลยตัวผมเองเคยได้มาแค่3องค์เององค์หนึ่งนะแบ่งไปแล้วแบ่งพี่หมอไปแล้ว2องค์เนี้ย ได้มาเหมือนปีละองค์ประมาณปีละองค์แหละถ้าเฉลี่ยแล้วนะ มีราคาที่สูงก็แต่ไม่ข้ามหมื่นหรอกทุกคนผมว่าก็เกือบข้ามแหละบางองค์ก็ข้ามถ้าสวยอย่างเงี้ยข้ามแน่เพราะว่ามีความสวยอันนี้ข้ามแน่นอน แล้วก็เลี่ยมแล้วด้วย ส่วนเนื้อทองเหลืองขัดเงาอันนี้ก็แนะนำให้หามาห้อยหามาให้เด็กห้อยหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้แนะนำเพราะว่าหลวงพ่อท่านเมตตาลงเหล็กจานเองทุกองค์เนาะก่อนเข้าพิธีปลุกเสก ลักษณะการจานเนี่ยโอเคผมขออนุญาตพูดอีกรอบแล้วกัน ลักษณะการจาน ท่านไม่ใช่จานแบบ กี่พันนะ 2,300 องค์คือจานวันเดียวเสร็จไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ลายมือท่านจะขึ้นอยู่กับ อิริยาบถของท่านด้วยว่าวันนั้นท่านเหนื่อยล้าจากการออกกิจนิมนต์หรือเปล่าเหนื่อยล้าจากการโปรดญาติโยมหรือเปล่าเนาะ ถ้าวันไหนที่ท่านเหนื่อยเนี่ยเราจะเห็นรอยจานได้ว่าบางองค์อาจจะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยบรรจงมากนักแต่ถ้าวันไหนที่ท่านว่างเว้นจากงานกิจนิมนต์ว่างเว้นจากการโปรดญาติโยมหรือว่าแขกมาหาน้อยมาพบน้อยท่านก็จะเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ยเวลาไม่มีแขกท่านก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ลงเหล็กจานแบบด้วยความบรรจงพิถีพิถันเนาะ ขึ้นอยู่กับวาระของแต่ละองค์แล้วกันสำหรับรอยมือ แต่ เราเชื่อมั่นได้ว่ารุ่นเนี้ยหลวงพ่อท่านลงเหล็กเองทุกองค์ ผมถึงบอกว่าแนะนำเลยรุ่นเนี้ยเนาะ ก็สำหรับ EP นี้ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยเนาะแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วย ก็เดี๋ยวถ้าผมว่างเว้นจากการทำงานประจำเนี่ย ผมก็จะมาทำ EP ความรู้ดีๆอย่างนี้ไว้ให้อีกเนาะ ก็เดี๋ยวติดตาม EP ถัดๆไปแล้วกันว่าผมจะทำความรู้สำหรับรุ่นไหนต่อๆไป ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับชมของ part เนื้อทองเหลืองขัดเงา แล้วก็ทองเหลืองรมดำสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะ ก็เรียบร้อย EP นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอขอบพระคุณพี่ทุกท่านมาก สวัสดีครับ